นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่สองมกราคม ให้เลขเด่น หก แปด เก้า เลขเด่นในตารางทีเด็ดหวยล็อต หก สาม แปด สอง เก้า นำเลขเด่นในตารางทีเด็ดหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว สอง สาม สอง หก สอง แปด สอง เก้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า คนชี้โชคงวดวันที่สองมกราคม ให้เลขเด่นบน ศูนย์ หก เลขชุดสองตัว หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด เลขชุดสามตัว เจ็ด หก หนึ่ง ห้า หก แปด ล่างให้เด่นศูนย์กับเก้า เลขชุดสองตัวล่าง ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า หก ขุนพันนำโชค งวดวันที่สองมกราคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า เลขชุดสองตัว สอง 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 สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เลขชุดสามตัว เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ในงวดวันที่สิบหกธันวาคม เลขชุดสามตัว ห้า แปด เก้า เข้าเป็นสามตัวโต๊ดของสามตัวบน แปด เก้า ห้า